ทีนี้ตรง
อ่าเจอกันคลิปที่สองนะครับ
เดี๋ยวอาบน้ำสักหน่อย
ตรงคน เขาย่างไก่เยอะๆในห้องน้ำก็อยู่ไหน
นู่นน่ะไปตัวไปนู่น
จะมีใครมา ฟังธรรมจากใครล่ะตกเย็นมาทีนี้
คุณพ่อจะกลับบ้านแล้วนะครับ
เป็นอาจารย์ซะแล้วเขาฟังธรรมกันซะแล้ว
จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับผมมา
ฟังธรรมก่อนนอน
พูดหลาย
ไม่หลายหรอก
หอยยังหลับเลยเลย
ฟัง ก็เพลินดีอ่ะ แกเล่าเรื่องนู่นเรื่องนี่
<laughs> คุยคนเดียวเลยใช่ไหมในห้องนี้
เราก็นอนฟังเพลินดี
จะได้กลับบ้านเลยนะครับจะได้กลับบ้านแล้ว
<laughs> คุยคนเดียวเลยใช่ไหม
แม่ พ่อจะทิ้งลูกหลานไปได้ไง
แกไม่เครียดนะแกไม่เครียดนะอารมณ์ดี
โอ้
อ้าว
สนุกสนาน
หวยทั้งวันเลยไปเยี่ยมเลย ไปอยู่ไหนคุยหวยเขาฟัง
นึกว่าจะมาถึงนู่นนะช่วงบ่าย
มาหกโมงเช้า
ๆอ๋อ
ใกล้ใกล้ก็บ้านหนู
เห็นชัก
มาก่อนข้าเช้า
บ้านหนูไกลกว่า
ครับ
สองร้อยกิโล
อ๋อ
ของหนูมันเกือบสี่ร้อยเนาะ
อ๋อพ่อจะไปแต่งตัวกันแต่งตัวรอ
แม้จะแต่งตัวหล่อ
อ๋อ
จะกลับบ้านจะแต่งตัว
ขออนุญาต
รุ่งเรืองแล้วสีแดง
หล่อแล้ว รุ่งเรืองแล้ว
แหมไปอาบน้ำก่อนเชิญเชิญครับเชิญเชิญเชิญ อาบน้ำแต่งตัวรอๆเด้อ แหม
เฮ้ยนึกว่าจะจะจะแค่เย็นสักก่อน
รอยังไงก็เดินก็พลิกอยู่นั่นแหละ
รอยังไงก็เดินกระเพก
ก็เดินตามเดินตามมันน้องไปเนี่ยบอกเนี่ยแค่คนบอกเป็นอย่างนี้เนาะ
อืม
คุณพ่อไปอาบน้ำอยู่นะครับ
เดินชึบชึบชึบ
ไปอาบน้ำอยู่นะครับผมก็จะ อ่า หลงเหลงแล้วครับทีนี้ <laughs> ก็จะหลงเหลงแล้วนะครับนะ
โมงคนละแม่แม่กลับจากโมง
คุณแม่ก็จะกลับ
ยังออกมาเลยมา
เขาสิมาหับอยู่เนาะ
จ้ะ
อ๋ออันนี้ก็จะกลับเหมือนกันนะครับ
บ้านแม่ไปไกลปะ จากชั่วโมง
ก็ ไม่ไกลไปไหนชั่วโมงกว่า
อ๋อชั่วโมงกว่า
ชั่วโมงกว่า
โคราชบ้านเอง
ตลาดบ้านเอง
ๆอืมโคราชเป็นอยู่โคราช
อืม คุณแม่เขาอยู่โคราช
ละบ้านฉันเนี่ย
อืม
บ้านเองบ้านแกบ้านฉันอยู่ซาเชิงเทราบ้านฉันอยู่นครพนมบ้านแฟนอยู่ซาเชิงเทรา
เออบ้านฉันอยู่นครพนม
เออ
ไปบ้านเองเถอะ
อืม
อืมบ้านแม่เนี่ยอยู่ในโคราช
ฉันก็ชอบ มีเพื่อนอยู่นางรองเขาพูดภาษาอย่างนี้แหละ
อืม
นางรองเขาพูดคล้ายๆโคราช
วันนี้ก็จะกลับไปสองนะครับกลับบ้านไปสองท่านครับ อ่า บรรยากาศก็จะเหงา
ชั่วโมงกว่าๆก็น่าจะร้อยได้ไหม
นะครับ
ร้อยโล
บรรยากาศก็จะเหงานะครับ
ประมาณ
แต่ไม่เป็นไรครับพรุ่งนี้วันเสาร์นะครับ พรุ่งนี้วันเสาร์น่าจะมีเข้ามาอีกนะครับ
ร้อยโล ร้อยโลต้นๆ
เราจะได้ต้อนรับเพื่อนใหม่กันพรุ่งนี้นะครับ ไม่สองก็สามแล้วครับ ไม่สองก็สามนะครับที่จะมานอนอยู่ที่นี่ หรืออาจจะเยอะกว่านั้นนะครับ หรืออาจจะเยอะกว่านั้นนะครับ <laughs> กลับไปสองอาจจะกลับมาสิบก็ได้ครับ
คำนวณขนาด
แม่ จากที่ผมดูในเพจนะครับ
ที่ขึ้นหัวลอกสนุกสนาน
อืมอาจจะกลับมาในเพจ
เขาดูในเพจแต่เขาก็เหมือนแบบก็เหมือนเราเราเนี่ยเนาะจะตัดสินใจไปดีไม่ดี
ตามที่ผมดูในเพจนะจะมากันหลายท่านนะครับ
ลองดูไหม
จะมากันหลายท่านเลย
จะลองดูไหมหรือไม่ลองดู ประมาณเนี้ย
ทุกคนแหละจริงๆอย่างนี้
นะ
บรรยากาศก็จะเงาๆหน่อยนะครับวันนี้ครับ ว่าวันนี้เป็นวันหยุด คุณหมอท่านหยุดนะครับ คุณหมอหยุด โอ้
ยกขาได้ป่ะน่ะ ยกขาได้ไหมยกตรงๆ เอายกขึ้น ดันอีกอีก อีกหน่อย ไปอีกเอาจนสุดความสามารถอ่ะ
อ่า
เออ
อ่า
สลับข้าง
อ่าอ่าเข้าไป
อีก
<laughs>
นั่งขานอนขาไขว่ห้างนั้นได้ไหม
เออเอาละบาดนี่ตายละ
ได้ไหมพูดถึงทำได้ไหม เออกระดิกตีนกระดิกตีน
เออ
แบบทำท่าสบายสบายอ่ะไขว่ห้างแล้วก็ต้องกระดิกตีน
เออเข้าท่าแล้วเข้าท่าแล้วเข้าท่าแล้ว
เออนั่นแหละ
มันต้องมีคนคุม
จะหายแค่นอนแล้ว
อืม มันต้องมีคนคุม
กระดิกตีนแล้ว นั่นแหละลองทำ
อย่างนั้นมันนอนเล่นแต่โทรศัพท์
อืม เราดูโทรศัพท์แล้วเนี่ยเดี๋ยวดูพ่อแกดูโทรศัพท์แกไขว่ห้างข้างโน้นข้างนี้
อืม
ยืดขาขึ้นลง
เออแต่ละคนครับ
อืม
ก็จะรีเลียกเป็นธรรมดานะครับ
ข้างนั้นได้ไหม
วันนี้เป็นวันหยุดนะครับ
สลับข้างนี้
พรุ่งนี้ก็จะเปิดทำการตามปกตินะครับวันพรุ่งนี้วันเสาร์ด้วยนะครับ
อืม
อาจจะคึกคักนะครับผม
ข้างนั้นได้สลับข้างไหวไหมข้างนี้ไหวไหม
อาจจะคึกคัก อ่าผม
ข้างนี้ไหวไหม
ถ้าไม่ได้ทำเพจนะครับถ้าไม่ได้เปิดเพจผมก็จะ พยายามนะครับ
ข้างนี้ไม่ไหว
พยายาม อัปเดตคลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับพรุ่งนี้นะครับ
ฮะ ไหวหรือไม่ไหว
พยายามอัปโหลดคลิปให้ดูเรื่อยๆ
ไม่ไหว เออ เออ แล้วทำไปทีละนิดทีละหน่อย ก็อย่าไปฝืน
นี่มันเล่นรูดเสานี่มั้ย
ก็ลองทำยังไม่ได้นั่งนะวันนี้
เออยกใส่เลยพื้นมัน เออมือช่วยอ่ะ เออ นี่เนี่ย
เหยียดขาอันนั้นลงมารับกันดิ อืมเหยียดมารับกันอืม
อาจจะมืดๆหน่อยนะครับ
นั่นละ
แสงมันย้อนมา
นั่นแหละอืม นั่นแหละ
ผมเองก็เดิน ทำคลิปไม่ได้นะครับ ถ้าเดินมือหนึ่งจับไม้มือหนึ่งจับโทรศัพท์
อืม เมื่อยแล้วใช่ไหม
โอกาสพลาดนี่มีเยอะครับ
อ๋อ
คุณหมอไม่แนะนำนะครับ
เมื่อยเลย
ผมเองก็เป็นผู้ป่วยคนหนึ่งเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ว่าผมมาอยู่ที่นี่แล้วปักหลักทำคลิปอย่างเดียวไม่ใช่นะครับ ผมก็มารักษาตัวเองเหมือนกันนะครับ มารักษาตัวเองเหมือนกันครับผม มารักษาตัวเองเหมือนกันนะครับ มารักษายาวนานซะด้วยครับสามปีแล้วนะครับไม่ได้กลับบ้านเลยนะครับ ลืมทางกลับบ้านแล้วก็ทำ ทำถนนใหม่แล้วมั้งป่ะนี่ ทางสองสี่นะครับ
ไปบ้านก็ถูกเลย
เส้นสองสี่นะครับถ้าผมจะกลับ
เราอยู่สามปีแล้ว
อ่า ผมก็จะออกชำนินางรองนะครับลงไปเนี่ยนะครับสองสี่ประโคนชัยไปโน่นแล้วครับไปถึงกูขันนู่นแล้วครับเขาแยกเข้าอำเภอวังหินนะครับ
ไปอยู่บ้านก็ยังไปอยู่เป็นภาระไปนี่แหละเราก็เนาะอยู่ฟรีแล้วก็
อยู่ในเพื่อนหลาย
สบายเลย
อย่าว่าสบายเด้อครับเมื่อยเด้
เมื่อยเบาน้ำข้น
ปวดสมองเงื่อนเด้
เมื่อยตอบเมื่อย
พัฒนาสมอง
มันพัฒนามันจังได้ แต่ละคนบางคนนี่เข้ามานี่เครียดเลยเด้
ยังดีกันอยู่บ้านวะอยู่บ้านบ่มีแนวเฮ็ดเด้
อืมแมนแมนก็ยังดีก็อยู่บ้านครับ
อืม
นะ อืม
คุณแม่อะไร
มีผมมาอยู่นี่มีมีกำไร
ฮะ
โอ
ไอ้
เต็น
้กลับมานะครับไปอาบน้ำกลับมานะครับ
ชื่อสั้นๆแตน
เต็น
อาบน้ำกลับมาแต่งตัวหล่อเลยจะกลับบ้านแล้วนะครับนี่
แม่แตน
เออ
จะกลับบ้านแต่ง
พ่อจะกลับบ้านแล
เออ
ตัวโลเลย
หมอหม้อปูอยู่ไหนเนี่ย
ว ยังยังไม่ออกมาครับ
เออ
ยังไม่ออกมา
บอกเลยเด้อ
ครับเดี๋ยวบอกให้ครับผม
เดี๋ยวที่ที่กำหนดไว้เดือนหนึ่งเดี๋ยวจะขับรถมาเอง
เดือนหนึ่งขับรถมาเองเลย
เออ
นี่พ่อบอกอีกเดือนหนึ่งจะขับรถมาเองนะครับ
เดี๋ยวมันจะขับรถมาเองแล้วค่อยมา
นี่มา
ไปไหนได้
ไปไหนได้
เดี๋ยวหลง
แม่บอกไปไหนได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเวลาหลงเอาไปคืนเลยเด้อ
เวลาหลงเอามีคืนเลยเด้อ
ทีนี้เพื่อนร่วมทาง
เออ
เออ
ชวนแม่มาด้วย
ชวน